เยี่ยมเยี่ยม ทีละสองเลย เบิกค่าแรงด้วยนะ มันสูงแล้วมันนินเอาตั้งแถวใหม่เลย ตั้งแถวใหม่ <laughs> ไปอีท
มานี่ด้วย
โอ้วันนี้หลับปุ๋ยแน่สูงไปแล้ว โอ้ พอแล้วไหม